ดึงเลยไม่เป็นไรหรอก โอ้โห ดูดิ คุณตาดึงอย่างกับลิงดึงเลยอะ <laughs> ปล่อยไปเลย มันจะได้ตก
อยากมีปลากระดีไหม
ไม่มีหรอก มีแต่ถุง มีตัวนึง เห็น ตัวมันใหญ่ดี
ดูนะ
ยังไม่รอด
ดูถุงไว้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะมานับถุงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห ตรงนี้อย่างเยอะ เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
20 ถุง
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 นู่นอีก 23 24
เท่าไหร่เนี่ยพ่อ
2,000 2,000
2,000 พ่อก็ซื้อเยอะเกินไป
20 แถมสามถุง
แถมอะไร
แถมปลา
ดู ดูไว้ดีๆ
ปลาไอ้
ผมหงอกเต็มเลย ผมหงอกเต็ม
ปลาทับทิม ไปปล่อยซะนะ จับ
นี่ไปนะ ไปลาคลิปก่อน